หนึ่ง สอง นักเรียนเดี๋ยวสั่งจัดแถวใหม่ หัวแถวลงไปอีก เข้าใจไหมครับ ฟัง ร้อยสามทั้งหมดจัดแถว
สถานีนะครับ เมื่อเรียบร้อยนะครับ สั่งพักตามระเบียบไว้ครับ แต่ละสถานีนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ สั่งพักตามระเบียบไว้ครับ ถ้ามือเปล่าเปิดระยะนะครับ ถ้ามือเปล่าเปิดระยะตลอดเวลาครับ
ทั้งหมด นักเรียนหัวแถวเป็นหลัก เปิดระยะทั้งหมด จัดแถว ร้อยสาม พันสี่ ตามระเบียบ พัก
ทั้งสามสถานีพร้อมนะครับ เริ่มทำการตรวจสอบครับ เริ่มทำการตรวจสอบ
กองร้อยฝึกที่ 3 กองพันฝึกที่ 4 ทั้งหมดแถวตรง ตรงหน้า ขออนุญาต ยกอก อึบ กองร้อยฝึกที่ 3 กองพันฝึกที่ 4 คงสังกัด 28 คงกอง 28 พร้อมเริ่มตรวจ ครับ เริ่มทำการตรวจ เออลง ตามระเบียบ พัก ตรวจสอบท่าแรก ท่าตรง หมู่ตรวจสอบ แถวตรง ตรวจสอบท่าต่อไป ท่ายกอก หมู่ตรวจสอบ ยกอก ตรวจสอบท่าต่อไป ท่าพักตามระเบียบ หมู่ตรวจสอบ ตามระเบียบ พัก แถวตรง ตรวจสอบท่าต่อไป ท่าซ้ายหัน หมู่ตรวจสอบ ซ้ายหัน
หนึ่ง สอง
ตรวจสอบท่าต่อไป ท่าขวาหัน หมู่ตรวจสอบ ขวาหัน
หนึ่ง สอง
ตรวจสอบท่าต่อไป ท่ากลับหลังหัน หมู่ตรวจสอบ กลับหลังหัน
หนึ่ง สอง
กลับหลังหันอีกหนึ่งครั้ง หมู่ตรวจสอบ กลับหลังหัน
หนึ่ง สอง
ตรวจสอบท่าต่อไป ท่า
หนึ่ง หนึ่ง
ตรวจสอบแถวต่อไป การเปลี่ยนรูปของแถวตอนหมู่ตรวจสอบนับสี่นับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 หนึ่ง สอง สาม
หมู่ตรวจสอบตอนเรียงสี่เก้าแถว
หนึ่ง สอง สาม สี่
ทั้งหมด เฮ้ย ตรวจสอบแถวต่อไป การแยกคู่ขาดของแถวหน้ากระดาน หกเก้านะ
ยก อัพ อัพ หมู่ตรวจสอบ เรียบ อาวุธ
หนึ่ง สอง สาม
ตรวจสอบท่าต่อไป ท่าคอนอาวุธ หมู่ตรวจสอบ คอนอาวุธ หมู่ตรวจสอบ เรียบ อาวุธ ตรวจสอบท่าต่อไป ท่าเฉียงอาวุธ หมู่ตรวจสอบ เฉียงอาวุธ
หนึ่ง สอง
หมู่ตรวจสอบ เรียบ อาวุธ
หนึ่ง สอง สาม
ตรวจสอบท่าต่อไป ท่าแบกอาวุธแบบปิดจังหวะพร้อมนับ หมู่ตรวจสอบ แบกอาวุธจังหวะ หนึ่ง
หนึ่ง
แบกอาวุธจังหวะ อัง
สอง
หมู่ตรวจสอบ เรียบอาวุธจังหวะ อัง
หนึ่ง
เรียบอาวุธจังหวะ อัง
สอง
เรียบอาวุธจังหวะ อัง
สาม
ตรวจสอบท่าต่อไป ท่าถอดหมวก ถอดหมวก อะหนึ่ง อัพ
หนึ่ง
ถอดหมวก อะหนึ่ง อัพ อัพ
สอง
ถอดหมวก อะหนึ่ง อัพ สาม ตรวจสอบท่าต่อไป ท่าสวมหมวก สวมหมวก ไปเลย อัพ หนึ่ง สวมหมวก เอาลง อัพ อัพ สอง สวมหมวก เอาลง อัพ สาม หมู่ตรวจสอบตามระเบียบ พัก กองร้อยฝึกที่ 3 กองพันฝึกที่ 4 เอา อัง ตรงหน้า อัง วัทยา อุด หนึ่ง สอง ยกอก อึบ กองร้อยฝึกที่ 3 กองพันฝึกที่ 4 รับตรวจเรียบร้อย
เลิกตรวจ
เลิกตรวจ เรียบ อาวุธ
หนึ่ง สอง สาม
ตรวจสอบ ตามสบาย พัก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ขอบคุณครับครู